เราก็ขอให้ ตา ขอทอง ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานนะคะ พาแม่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ
เราก็ขอให้
มานะคะติดตามนะคะ
เกิดเป็น
คุณปู่สำเภาทองนะคะ
เป็นครอบครัวช้าง
ซึ่งคือช้างนะคะ อ่า ที่มีอายุมากหนึ่งอีกหนึ่งเชือกนะคะ
เทวดาอยู่บนสวรรค์
ก็มาร่วมแสดงความเสียใจนะคะ กับคุณปู่สำเภาทองนะคะ ซึ่ง คุณปู่สำเภาทองนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะเคย ไปนะคะ งานบวชของควาญจ่อยนะคะ ตอนที่ควาญจ่อยนะคะ เข้าไปอยู่ในร่มสวา กามีพักนะคะ ของทางพระพุทธศาสนานะคะ ตอนที่ไปบวชเป็นพระนะคะหนึ่งพรรษานะคะ แม่ควานนะคะก็เลย มาดูนะคะ คุณปู่สำเภาทองนะคะ หลังจากที่ได้ทราบข่าวนะคะ นะคะมาดูนะคะแม่แม่จ๋า คุณครูก็มาด้วยนะคะ มาพร้อมกันนะคะ มาไว้อาลัยนะคะ สวัสดีค่ะล้มแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะนะคะ ใจใจหายหมดเลยนะคะ ก็มาร่วมนะคะ แสดงความเสียใจนะคะ กับคุณปู่สำเภาทองนะคะ ขอให้คุณปู่นะคะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ไปอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้านะคะ ไปเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์นะคะ
ดิ้งไปคนนี้
เสียใจกับครอบครัวคุณปู่สำเภาทองด้วยนะคะ เสียใจทุกครั้งที่มีช้างล้มนะคะ คุณปู่มีอายุนะคะ เยอะแล้วนะคะ คุณปู่
พอดีบีเป็นเมโทรศัพท์
ปู่ปู่อายุเท่าไหร่ก็ค่ะ
แปดสิบเจ็ด
ปู่อายุแปดสิบเจ็ด ปู่อายุแปดสิบเจ็ดแล้วนะคะ เสียใจกับครอบครัวคุณปู่ด้วยนะคะนะคะ เสียใจกับคุณปู่นะคะ ก็ ครั้งหนึ่งนะคะ คุณปู่ก็ เคยแม่ควานขนลุก แม่ควานขนลุกมากนะคะ เพราะว่า แม่ควานเคยขึ้นนั่งนะคะ คุณปู่สำเภาทอง เมื่อหลายปีมาก่อนนะคะ อายุแปดสิบเจ็ดปีนะคะ คุณแม่นกเล็กจ๋าสวัสดีแม่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ ได้ดูตอนคุณปู่ล้มด้วย คุณหมอให้น้ำเกลืออยู่ คุณปู่ก็ไปเลยนะคะ ขอให้คุณปู่เดินทางกลับสวรรค์นะคะ พักให้สบายนะคะ คุณปู่ ขอให้คุณปู่ไปอยู่สวงสวรรค์นะคะ อยู่บนชั้นดาวดึงส์นะคะ หลังจากที่เราพักกิจกรรมนะคะ เราทราบข่าวเราก็ พากันมาเลยนะคะ ร่วมแสดง ความเสียใจนะคะ เพื่อนะคะส่ง นะคะคุณปู่ไปสู่สวงสวรรค์นะคะ สิ้นลมแล้วนะคะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ไปอยู่บนสวงสวรรค์นะคะ ก็รู้สึกใจหายนะคะ เสียใจนะคะที่ คุณปู่นะคะ ได้จากไปนะคะ ในวัย แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ อายุก็เยอะต้องมา หนักอาย อ่า ก็ ยาวมากนะคะ ยาวมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณสำเภาทองไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปเป็นเทวดานะคะ ตอนที่คุณปู่นะคะ หนุ่มๆนะคะ คุณปู่รูปหล่อมากนะคะ ก็จะห่มผ้านะคะ คือแสดงความเสียใจนะคะ กับเจ้าของช้างด้วยนะคะ ที่ คุณปู่ได้ล้มไปนะคะ ด้วย วัย แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ ใจหายเลยนะคะ ทีแรกได้ยิน ได้ยินว่า ปู่สำเภานะคะ ก็คิดว่า เอ๊ะ ใช่เชือกเดียวกันกับ ที่เคยไปตอนงานบวชควาญจ่อยหรือเปล่านะคะ ตอนนั้น แม่ควานก็ไม่แน่ใจ ทีนี้ก็เลยเข้าไปดูในคลิปนะคะ พอเข้าไปดูในคลิปเสร็จปุ๊บ ก็เลยอ่ะรีบมาเลยนะคะ เป็นเชือกเดียวกัน นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆ
ก็ตูหมอน
บรรยากาศรอบๆนะคะ
อ่าบนตัวก็ตรง
คุณปู่คงหมดอายุขัยแล้วนะ สู่ภพภูมิที่ดีนะคะ คุณปู่คงจะหมดอายุขัยแล้วนะคะ ก็จะคลุมผ้านะคะ คลุมผ้า คลุมผ้าเลยนะคะ คือตอนนั้นนะคะ ตอนที่ เสียใจด้วยค่ะ ใครเป็นเจ้าของค้านะคะ เอ่อ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตไปสอบถามนิดนึงนะคะ ตามสังขารนะคะ ก็คุณปู่ก็อายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ถือว่าอายุเยอะมากนะคะ อายุอายุเยอะมากๆเลยนะคะ
เขาจะเบอร์เลย ไม่ใช่ลูกแล้วนะ
นะถ่ายมาตอนไอ
คือคือนะตอนนั้นพายแก้วดึงเลยไอ้บะบิ๊กแบบไหนได้เตอไอ้โกจุงกลุงอะไรเลย
เออบิ เอออยู่ในจงกลงอันนี้ฮะถ้าเรา
คือนั่งแบบผ้าเหมือนช้างพระพิฆเนศตะกู
คุณ
เออถ้าถ้าเราบปล้องไอ้อะไรถ้า
คุณ คุณหมอ
แล้วเขาก็
กี่หัน
คุณหมอใส่น้ำเกลือด้วยป่ะ
เอามือ
ใส่นิดเดียวใส่ก็
ใส่นิดเดียว
ยืดไป
ยื้อไม่ได้
ไอ้สกอร์ว่าเธอเรียกสกัดแบบนี้
เออไอ้สก็ไอ้เท่าไอ้เท่าไอ้เท่าไอ้บาบิก
เลยใบชาลาเนาะ
อืมไอ้บาบิกเดลไงแล้ว
เขาไม่ได้เป็นอะไรเขาเป็นโรคชรา
เป็น เป็นวัยชราเนาะอืม
โลกชรา
เป็นโรคชรา
ไม่ได้เป็นไร แค่ไอ้บะบิ๊กแค่อาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยบะบิ๊กไอ้มหารบิ๊กไอ้เจ๊งเงี้ยนะ
เอาควานหมดเลยว่า คนดูแล
เออดูแลเอาไปจ้าง
วันที่คุณ
ป้าป้าเป็นคนดูแลคุณปู่ใช่ไหมคะ
คุณปู่สำเภาทองจะไม่สบายนี่มีอาการยังไงคะแม่ควาน
ก็ไม่กินหญ้าช่วงเช้านะคะช่วง
อ๋อ
อ่า
เช้าไม่กินหญ้าแล้วก็คาบหญ้าไว้แป๊บนึงก็
อืม
พอกลับมาไปกินข้าวกลับมาลุกนั่งค่อมอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่
นี่นี่คือแม่ควานที่ดูแลคุณปู่สำเภาทองนะคะ
เรียกหมอมาดูจับชีพจรเขาก็บอกว่าไม่รอด
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ทำอะไร
อืม
แต่หมอเจ้าของเขาว่าให้เอาแมคโครพลิกพลิกตัวเขาเฉยๆ
อ๋อตอนนั้น
แล้วก็เลยได้เลยท่านี้
อ๋อตอนนั้นคือหันหัวไปทางนู้นใช่ไหม
ทางนี้เหมือนกัน
อ๋อทางนี้เหมือนกัน
หันหัวมาทางนี้เหมือนกัน
ใช่นั่งคุกเข่า
อ๋อนั่งคุกเข่า
อ๋อนั่งคุกเข่า
ดูในคลิปแม่ป๊อปน้องอลีก็ได้
อ๋อได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของนะคะคุณแม่ สว่างจิตนะ
ช้างที่อยู่บริเวณนี้มี
คุณแม่สว่างจิตกับ น้องอะไรนะคะ
อ่า
เจ้าของคนเดียวนะคะคือท่านนายกนะ
อ่าสุริยะโลกพัฒนานะคะอืม
อ่าเป็นท่านเป็นเจ้าของนะคะท่านเป็นเจ้าของนะคะ
สุริยะโลกพัฒนานะคะท่านก็เป็นเจ้าของนะคะ น้องควาน
ท่านเป็นเจ้าของนะคะเจ้าของท่านก็จะนั่ง
น้องควานนะคะ
เลี้ยงมามีแต่ช้างแก่
อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ
น้องควาน
สงสาร
น้องควานก็เลี้ยงนี่นะคะแม่ควานก็ช่วยน้องเลี้ยงด้วยนะคะ
อันนี้คือก็จะเป็น แม่ควานนะคะที่ ที่ดูแลนะคะ
ดูแล
ที่ดูแล
ดูแลทั้งหมดนี่เลยแหละแม่ควานอ่ะ
แม่ควานดูแลช้างทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
แม่ป๊อปน้องอลินด้วย
ใช่
อ๋อแม่ป๊อปน้องอลินด้วยนะคะ
แม่ป๊อปด้วยนะคะ นู่นนะคะของแม่ควานจะดูเยอะเลย
อยู่บริเวณนู้น แม่ควานดูแลช้างหลายเชือกนะ
นั่นใช่ลูกเขาคือไอเบญญา
อ๋ออันนั้นนะ
เบญญาลูกของสำเภาทอง
นี่นะ
ลูกลูกลูกนู่นนู่น
นู่น
เบญญาอ่า
นู่นนะตัวเล็กนู่นนะ
อืม ลูกล่าสุดเขา
อ๋อลูกของ
แม่พลอย
ลูกของคุณปู่สำเภาทอง
สำเภา ค่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเบญญา
อ๋อชื่อเบญญา
เขา อ่าตอนนั้นพ่อควานเขาทับอยู่ ลูกตัวสุดท้าย
น้องเบญญานะคะเป็น ลูกของคุณปู่สำเภาทองด้วยนะคะเชือกสุดท้าย กับแม่อะไรนะคะแม่พลอย
ค่ะแม่พลอย
แม่พลอยนะคะ
ไอ้นาทีเอง
เสื้อแดงช่องไหนช่อง อะไรนะ นี่แม่เพิ่นซื้อช่องหยังเกาะ
คนใด
เนี่ย
เออเพชร
สร้อยเพชรค่ะนะคะสร้อยเพชรนะคะ สร้อยเพชรค่ะคุณแม่นกเล็กจ๋า สร้อยเพชรนะคะ
เราจะให้ก็เสียใจนะคะ
ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ
เจ็ด
เจ็ดปี
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆอ่ะ เสียแล้วนะคะ เสียแล้วนะคะ คุณปู่ก็จากไปนะคะ อย่างสงบนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะ ก็จากไปอย่างสงบนะคะ ไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ค่ะ แม่ควานนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ อ่า นะคะ ให้กับแม่ควานด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานนะคะ ก็จะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ